สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 เราอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาในของการวัดปริมาตรนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า133ค่ะ เปิดเสร็จแล้วลองอ่านโจทย์ดูซิว่าโจทย์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกการลบการคูณการหารแต่ก่อนอื่นเลยจำได้ไหมว่า หน่วย ใช่ไหมมันมีหน่วยลิตรกับมิลลิลิตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนไว้ข้างบนเลยว่าอะไร เขียนไว้เลยนะคะตามคุณได้เลย1ลิตร เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร แค่เนี้ยเรื่องนี้มีแค่2หน่วยเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนอยู่แค่นี้เอง1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรทีนี้เรามาอ่านโจทย์ปัญหาก่อน ว่าอ่านแล้วมันเป็นเรื่องของการบวกลบการคูณการหาร เครื่องทำน้ำเย็น ทำน้ำเย็นใช่ไหมรู้จักใช่ไหมคะรูปแบบนี้เขามีรูปให้ใส่น้ำลงไป15ลิตร หมายความว่าไงตู้นี้นะเราใส่น้ำตรงเนี้ย15ลิตร ในน้ำตรงเนี้ยเราใส่ไป15ลิตรแต่เวลาเรากดเรากินตรงนี้ไหม เรากินตรงนี้ใช่ไหมเรากดน้ำจากตรงนี้เรากดน้ำไปใช้กี่ลิตรคะ เรากดน้ำไป เรากดไปเท่าไหร่ กดไป2ลิตรกับอีก370มิลลิลิตร น้ำเดิมมันมี15ลิตรใช่ไหมตรงเนี้ยมี15ลิตรแต่เรากดไปแค่2ลิตร370มิลลิลิตร โจทย์ถามว่าอะไรเหลือน้ำอยู่ในเครื่องทำน้ำเย็นเท่าไหร่ มันเหลือในเนี้ยอยู่เท่าไหร่หลังจากที่กดไปพอเรากดปุ๊บน้ำจากข้างบนมันจะลงมาใช่ไหม แล้วเขาถามว่าน้ำที่เหลืออยู่อะเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรกันคะ เอาไปลบกันเราเขียนไว้เลยว่าข้อเนี้ยเราลบกันแน่นอน พอได้แล้วปุ๊บ เรารู้แล้วว่าลบกันแต่ก่อนจะทำต่อวิธีทำเราเขียนอะไรก่อนเขียนลิตรกับมิลลิลิตรก่อนเพราะว่าดูในโจทย์ที่มันมีลิตรกับมิลลิลิตรใช่ไหมเราเขียนหน่วยที่เล็กที่สุดไว้ตรงไหนแล้วจำได้ไหม ไว้ทางขวามือเสมอ อันไหนเล็กอันไหนใหญ่หน่วย ใช่ไหมหน่วยลิตรมันใหญ่กว่าใช่ไหมแต่ว่าหน่วยมิลลิลิตรเล็กสุดเพราะฉะนั้นมิลลิลิตรต้องไว้ข้างหลัง มิลลิลิตร ต่อไปเป็นอะไรคะลิตร ครูบอกแล้วนะหน่วยที่เล็กที่สุดไว้ทางขวามือเสมอเพราะฉะนั้นมิลลิลิตรมันเล็กกว่าลิตรต้องไว้ทางขวา ทีนี้เราเลยมาลอกโจทย์ต่อเราเรื่องนี้ลบใช่ไหมคะ เริ่มเลยนะ เครื่องทำน้ำเย็นใส่น้ำลงไป15ลิตร อันนี้ก่อนใช่ไหม เราต้องเอาตรงนี้ก่อน เราเขียนเลยว่า เครื่องทำน้ำเย็น ลอกมาให้หมดจนถึงแค่ตรงนี้ ใส่น้ำลงไป 15 ลิตรมันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงลิตรนี้ใช่ไหมดูหน่วยดีมันเป็น15 ลิตรเพราะฉะนั้นต้องใส่15ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไว้ก่อน ข้อต่อไป กดน้ำไปใช้ใช่ไหม ต่อเลยกดน้ำไปใช้2 ลิตร370 มิลลิลิตรจบ ของสีส้ม เขียนเลยบรรทัดที่2กดน้ำไปใช้ เท่าไหร่2 ลิตร2อยู่ตรงไหนตรงนี้วางให้ถูกด้วยมันอยู่ในหลักหน่วยเดียวกัน2 ลิตรกับ370 มิลลิลิตร ทีนี้เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาใส่ต่อ ยังเหลือสุดท้ายใช่ไหม นี่เหลือน้ำครูไนท์บอกแล้วว่าถ้าว่าเท่าไหร่หรืออะไรที่เป็นประโยคคำถามเราใส่ไหมในตรงวิธีทำไม่ใส่เอาออกไปเราใส่แค่จากตรงนี้ถึงตรงนี้ เหลือน้ำ อยู่ในเครื่อง ทำน้ำเย็น เอามาทำอะไรกันคะเราเขียนไว้แต่เนิ่นๆแล้วเอามาลบกันนั่นเอง ทีนี้การลบให้ตรง หน่วยก่อนหน่วยมิลลิลิตรลบกับหน่วยมิลลิลิตรและหน่วยลิตรลบกับหน่วยลิตร ในการลบครูไนท์สอนไว้แล้วว่าการบวกการลบการคูณให้เราลบจากตรงไหนก่อนจากหน่วยที่เล็กที่สุดก่อนคือหน่วยมิลลิลิตรไม่ลืมนะ แต่แล้วทีนี้ มันลบกันได้ไหม ตัวข้างบนมีอะไรไหมไม่มีเราเติมอะไรเติมศูนย์ไว้ก่อน เติมศูนย์ให้หมดเลยเพื่อจะได้ลบกันง่าย ทีนี้ลบทีละตัว0ลบกับ0ได้0ต่อไป0ข้างบนลบกับ7ได้ไหม การลบต้องเอาตัวข้างบนลบกับตัวข้างล่างนะคะแล้ว0นี่มันลบกับ7ได้ไหม มันลบไม่ได้นักเรียนนึกถึงเหมือนนักเรียนมีเงิน0 บาทแล้วเพื่อนขอยืมอีก7 บาทนักเรียนจะมีให้เพื่อนยืมไหมไม่มีนั่นแหละคือมันยืมไม่ได้มันลบกันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปขอยืมตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าบอกว่าฉันก็เป็น0เหมือนกันจะให้ยืมได้ไหมไม่ได้มันหมดในส่วนของมิลลิลิตรแล้วใช่ไหมมันมีวิธีการเดียวที่จะทำให้สามารถลบกันได้คือการไปยืมลิตร ทีนี้เราต้องมาเริ่มตรงนี้แหละ ลิตรบอกว่าฉันให้ยืมได้ก็ต่อเมื่อเธอต้องเปลี่ยนหน่วยด้วยนะฉันให้ยืมแค่อะไรแค่1ลิตรการขอยืมจะขอยืมให้แค่1ลิตรเท่านั้นเพราะฉะนั้น ลิตรขอยืม ลิตรให้ยืมใช่ไหมจาก15ลบไป1เหลือ10 4ใส่4เลยเอาแค่5ลบกับ1เหลือ4มันให้ยืมได้แค่กี่ลิตร1ลิตรเท่านั้นนะคะการยืมไม่ว่าจะยืมอะไรก็ตามแต่เขาให้ยืมได้แค่1เท่านั้นเพราะฉะนั้น5ลบกับ1เหลือ4เพราะฉะนั้นมันให้ยืมแล้วใช่ไหมมันให้ยืมแค่อะไรแค่1ลิตรแต่ว่าพอผ่านการเวลาจากลิตรไปเป็นมิลลิลิตรเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรคะ 1,000 เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น 1,000 มิลลิลิตร1ตัวนี้ 1,000 นี้มันมาจากลิตร มาจาก1ลิตรนะคะถูกเปลี่ยนเป็น 1,000 มิลลิลิตรเรียบร้อยแล้วทีนี้ลบกันได้ยังในส่วนของมิลลิลิตรลบกันได้แล้ว อ่ะ0ลบกับ7ไม่ได้ใช่ไหม ไปขอยืม0ข้างหน้า0ข้างหน้าไม่มีไปขอยืม1อ่ะ1มาแล้ว1เหลือ0 0ตรงนี้กลายเป็น10แต่อย่าลืมว่ามันมี0ตัวนี้ที่ขอยืมด้วยใช่ไหมจาก10ตรงนี้เลยเหลือ9 0ตรงนี้เลยกลายเป็น10และ10ลบกับ7ลบได้แล้วเหลือ3ต่อไป9นะ9ไม่ใช่10นะ10เราตัดออกไปแล้วใช่ไหมเหลือ9 9ลบกับ3เหลือ อะไรคะ เหลือ6ทีนี้0ตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรใช่ไหมก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน อ่ะ กูลืมอะไรรู้ไหมกูลืมขีด อันนี้ลงมาบรรทัดก่อน ปึ๊บ ต่อไป5ถูกเปลี่ยนเป็น4แล้วใช่ไหมเพราะว่าทางฝั่งมิลลิลิตรมันขอยืมไปเพราะฉะนั้นเราต้องเอา4มาลบกับอะไรคะลบกับ2 4ลบ2เหลือ2แล้ว1ตรงนี้มันทำอะไรไหมไม่ทำอะไรก็ดึงมันลงมาเลย ทีนี้ลองดูว่ามันจะต้องเปลี่ยนหน่วยไหม1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรใช่ไหม อันนี้เกินไหมนี่ 1,000 ไม่เกินเพราะฉะนั้นก็ขีดเส้นใต้เตรียมตอบเลย นี่แหละเพราะฉะนั้นเหลือน้ำอยู่ในเครื่องทำน้ำเย็นเท่าไหร่คะ12 ลิตรกับอีก630 มิลลิลิตร น้ำจากเดิมมันมี15 ลิตรใช่ไหม เราใช้ไป2ลิตร370มิลลิลิตรมันเหลือน้ำในตู้ตรงเนี้ย เหลือแค่12ลิตรกับ630มิลลิลิตรได้นะต่อไปข้อที่4ว่าด้วยเรื่องของโอ่งบ้างอ้าวมีภาพกูต้องวาดโอ่งแล้ว เขาบอกว่าโอ่งเนี่ย มีน้ำอยู่40ลิตรวาดโอ่งก่อน นี่โอ่งครูไนท์นะคะเหมือนขันเลย <laughs> แบบว่าช่างมันมีน้ำอยู่เท่าไหร่40 ลิตร เนี่ยโอ่งเนี่ยมี40 ลิตรทีนี้แม่ตักไปใช้ น้ำในโอ่งเนี่ยแม่ตักไปใช้เท่าไหร่8 ลิตร350 มิลลิลิตร ตักไปใช้นะ8 ลิตร350 มิลลิลิตรครูบอกแล้วว่าวิธีการอ่านโจทย์ปัญหาให้วาดภาพ เขาถามว่าอะไร เหลือน้ำในโอ่งเท่าไหร่ โอ่งเนี่ย40 ลิตรมีน้ำอยู่40 ลิตรแล้วแม่ตักไป8 ลิตรกับอีก350 มิลลิลิตรก็ถามว่าหลังจากแม่ตักไปแล้วเนี่ย มีน้ำเหลืออยู่ในโอ่งเท่าไหร่เอามาทำอะไรกันคะข้อนี้ เอามา ลบกันอีกแล้วเขียนเลยลบ หลักๆคือจุดปัญหานักเรียนต้องตีโจทย์ให้แตกว่าเป็นเรื่องการบวกการลบการคูณหรือการหารนะคะ อันนี้ถูกตักออกไปใช่ไหมเขาถามหาสิ่งที่เหลือนี่ไงเหลือ คือลบกัน โอเคนะนี่ก็เหลือ เรารู้แล้วว่าลบกันแต่อย่าลืมใส่อะไรก่อนใส่หน่วยก่อนในเรื่องนี้เป็นหน่วยของลิตรกับมิลลิลิตรใส่หน่วยที่เล็กที่สุดไปข้างหลังก่อน มิลลิลิตรกับอะไรคะกับลิตร ทีนี้ ใส่โจทย์มาก่อน โอ่งใบหนึ่งมีน้ำอยู่ใช่ไหมเขียนเลย โอ่งใบหนึ่ง มีน้ำอยู่ เท่าไหร่40 ลิตร ดูไว้ดีนะ40มันอยู่ในส่วนของลิตรใส่ให้ตรงด้วยนะคะ เสร็จต่อไปแม่ตัก บรรทัดต่อไป แม่ตักน้ำ ในโอ่ง ออกไปใส่ถัง8 ลิตรดูไว้ดีนะ ตั้งหน่วยให้ตรงด้วย8 ลิตรกับอีกเท่าไหร่คะ350 มิลลิลิตร เนี่ย8 ลิตรเราต้องใส่ในส่วนของตรงลิตรแล้วก็350ก็ในส่วนของมิลลิลิตรโจทย์ถามว่าอะไรเขียนเลยบรรทัดต่อไป เหลือคำว่าเหลือคือลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือเอามาลบกันเหลือน้ำในโอ่งเท่าไหร่ต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่อยู่ในบทแล้วที่เป็นโยคคำถามนะไม่ต้องใส่มาก เวลาเราทำวิธีทำขีดเส้นใต้ก่อนเดี๋ยวลืมอีก โจทย์ข้อนี้เราจะบอกกันว่าเราจะทำอะไรกันคะเราจะลบกันถูกไหมเพราะฉะนั้น เขียนลบตั้งไว้ก่อน ข้างบนคือเลขอะไรคะคือเลข0ใช่ไหม ใส่มาเลย0ต่อไป0ลบกับ0ได้0ลบได้แต่0ตัวนี้ลบกับ5ได้ไหมคะ มันลบไม่ได้ต้องไปขอยืมตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าก็ไม่มีให้ยืมอีกเพราะฉะนั้น สิ่งเดียวเลยคือต้องไปยืมของฝั่งลิตรเพราะฝั่งมิลลิลิตรมันไม่มีให้ยืมแล้วใช่ไหม ว่าด้วยเรื่องของอันนี้ที่ก่อนที่จะยืมกันได้ก็ต่อเมื่อต้องทำข้อตกลงกันก่อนว่า1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเพราะฉะนั้น เราขอยืมมาแค่อะไร1ลิตรเท่านั้นจาก40เราลบไป1ใช่ไหมเพราะเราต้องการยืมแค่1เหลือเท่าไหร่39ตรงเนี้ยถูกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่คะ39ทันไหม ไม่ว่าจะเป็นอะไรเท่าไหร่ในการขอจากมิลลิลิตรไปลิตรเราขอยืมแค่1เท่านั้นแค่1ตัวเดียวค่ะ เรายืมแค่1ตัวเดียวก็จริงแต่ว่าพอผ่านกาลเวลาจากลิตรไปเป็นมิลลิลิตรมันจะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรคะ 1,000 มิลลิลิตร มันมี0อยู่แล้ว3ตัวใช่ไหมคือหลักร้อยเราเติม1ข้างหน้าไปอีกก็เป็นหลักพันพอดีก็เลยกลายเป็น 1,000 เรียบร้อย1ตัวนี้มันมาจากลิตรตัวนี้ที่ขอยืมมาแค่1ลิตรแต่พอเปลี่ยนมาเป็นมิลลิลิตรต้องกลายเป็น 1,000 เห็นไหมพอ1เติมตรงนี้ข้างหน้าจะกลายเป็น 1,000 ในทันที ทีนี้ เราสามารถลบกันได้แล้วลิตรไหลพึ่งก่อนนะเราไปในส่วนของมิลลิลิตรก่อน0ตัวนี้ลบกับ0เราได้0เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต่อไป0ตัวนี้ลบกับ5ลบได้ไหมลบไม่ได้ครูบอกแล้วนะว่าเหมือนสมมติว่าเรามีเงินเดี๋ยว0บาทเพื่อมาขอยืม5บาทเรามีให้เพื่อนไหมไม่เราต้องไปขอยืม คนอื่นอีกใช่ไหมก็คือขอยืมข้างหน้าข้างหน้าก็ไม่มีให้ยืมอีกก็ต้องไปขอยืมตัวข้างหน้าอีกมีแล้วให้ยืมจาก1ยืมไป1เหลือ0 0ตัวนี้กลายเป็น10แต่0ตัวนี้ขอยืมด้วยใช่ไหมจาก10เลยเหลือ9แล้ว0ตัวนี้กลายเป็น10ทีนี้10ลบกับ5เหลือเท่าไหร่คะเหลือ5และ9ลบกับ3เหลือไม่ห้ามเอา10นะเพราะว่ามันถูกเปลี่ยนเป็นอะไรแล้วเป็น9ลบให้ตรงหลักด้วยนะคะ9ลบกับ3เหลือเท่าไหร่คะเหลือ6 0ตัวนี้เอาดึงลงมาไหมไม่ต้อง ต่อไปเราลบในส่วนของมิลลิลิตรเสร็จแล้วลบตัวต่ออะไรนะของลิตรต่อ มันถูกเปลี่ยนเป็น39เลยนะคะเพราะฉะนั้นเอา9ลบกับ8เหลือ1และ3ตรงนี้ทำอะไรไหมไม่ก็ดึงมันลงมาเลย ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนหน่วยไหมเราต้องมาดูตรงหน่วยมิลลิลิตรใช่ไหม1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรถ้ามันเกิน 1,000 มิลลิลิตรเราต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นลิตรทีนี้เรามาดูว่าเกิน 1,000 หรือยัง650นี่เกิน 1,000 ไหมคะ ไม่เกินเพราะฉะนั้นก็ขีดเส้นใต้เพื่อตอบตอบเลย ตอบเท่าไหร่ เหลือน้ำในโอ่ง31 ลิตรกับอีก650 มิลลิลิตร อ่ะต่อไปข้อที่5เอาไม่มีรูปให้อีกแล้วคุณนายต้องวาดรูปอันสวยงามต่อ แท้งน้ำแท้งเก็บน้ำฝนรู้จักแท้งเก็บน้ำฝนไหม มันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะแท้งเก็บน้ำฝน มีน้ำอยู่เท่าไหร่136 ลิตรกับอีก870 มิลลิลิตร กูย่อแล้วนะ อ่ะ นี่คือน้ำฝนแท้งเก็บน้ำฝน แท้งเก็บน้ำฝนเนี่ยมีน้ำอยู่นะตรงเนี้ยในนี้มีน้ำอยู่ แล้วทำไงต่อ มันมีน้ำอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณ136 ลิตร870 มิลลิลิตรแล้วเขาทำไมคะเติมน้ำเพิ่มไปอีกในแท้งเนี่ย เอาเติมเพิ่มไปอีก เท่าไหร่ เติมเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มไปอีก158 ลิตร100 มิลลิลิตร อูย่อนะคะลอลิงจุดคือลิตร มอม้าลอลิงจุดคือมิลลิลิตร โอเคนะนี่คือวิธีการย่ออย่างถูกต้องนะคะ อ่ะห้ามนักเรียนเขียนย่อมานะ ที่ครูเขียนย่อเพราะว่ามันไม่พอแต่นักเรียนพอแน่นอนเวลาเขียนห้ามเขียนตรงนี้ย่อนะคะ อ่ะต่อ เอาใหม่ แท้งเก็บน้ำมีน้ำฝนอยู่น้ำฝนเดิมเนี่ยมันมีอยู่เท่านี้แล้วเขาเติมเพิ่มไปอีกเติมเพิ่ม เติมเพิ่มนะ น้ำในแท้งมีปริมาตรเท่าไหร่เขาถามหาอะไรคะ ถามหา รวมว่าหลังจากที่เติมเพิ่มไปอะจากเดิมอะ แล้วก็รวมเพิ่มไปอีกอะเท่าไหร่ เอามาทำอะไรกันคะข้อนี้บวกแน่นอน ใช่ไหม เพราะว่าเดิมอยู่แล้วเติมเพิ่มค่ะว่าเพิ่มคืออะไรบวก โอเคนะเรารู้แล้วว่าข้อนี้บวกเขียนอะไรมาก่อนเขียนหน่วยมาก่อนคุณไนท์บอกเสมอว่าหน่วยเล็กที่สุดเอาไว้ตรงไหนเอาไว้ริมสุดเสมอตรงนี้แล้วก็ตามด้วยลิตรข้างหน้า อ่ะทีนี้ลอกโจทย์ แทง เขียนเลย แทง ลอกมาให้หมดแทงเก็บน้ำฝน มีน้ำอยู่เท่าไหร่คะ136 ลิตรนะเพราะมันอยู่ในส่วนของลิตรกับเท่าไหร่คะ870 มิลลิลิตรอ่ะจบในส่วนของสีเขียวต่อไปสีส้มเขาทำไมคะเขาเติมน้ำใช่ไหมอ่ะเขียนเลย เติมน้ำเพิ่ม ไปอีกเท่าไหร่คะ158 ลิตร ในส่วนตรงนี้นะ158 ลิตรกับอีกเท่าไหร่คะ100 มิลลิลิตร โจทย์ถามหา น้ำในแท้งมีปริมาตรเท่าไหร่ใส่ไหมคะว่าเท่าไหร่ไม่ต้องใส่ เราเขียนแค่ว่า น้ำในแท้ง มีปริมาตร ข้อนี้เราทำอะไรแล้วบวกใช่ไหมใส่เครื่องหมายบวกไว้ ขีดเส้นใต้ไว้ก่อน ทีนี้เราทำไงต่อคะก็จัดการบวกทีละหน่วยเราบวกหน่วยไหนก่อน หน่วยเล็กก่อน ครูย้ำรอบที่3นะว่า ในการบวกการลบการคูณให้ทำจากหน่วยเล็กก่อนยกเว้นการหารที่ไปทำตรงไหนตรงหน่วยใหญ่จำได้ใช่ไหม ใครจำไม่ได้กลับไปทวนในคลิปก่อนหน้านั้นในเรื่องของการหารนะคะ ทีนี้ ผิด เราจะบวกในหน่วยของเล็กก่อนเพราะว่าอยู่ในเรื่องของการบวกใช่ไหม0บวกกับ0ได้0และ7บวกกับ0ได้7บวกให้ตรงหลักนะคะ8บวกกับ1ได้9จบ ในส่วนของมิลลิลิตรต่อไปบวกในส่วนของลิตรต่อ6บวกกับ8ได้เท่าไหร่ ได้14ใส่4ทด1ต่อไป1ที่ทดบวกกับ3ได้4แล้วต้องบวกกับอะไรต่อ บวกกับ5ได้9และ1ที่ทดนี้บวกกับ1ได้2ดูขีดเส้นใต้ไว้ก่อน ทีนี้เราต้องดูก่อนว่ามันจะต้องเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนหน่วยไหม การจะเปลี่ยนหน่วยหรือไม่เปลี่ยนหน่วยต้องดูที่ไหน ดูที่มิลลิลิตรตรงนี้เราจะไม่ดูนะ1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเรามาดูมิลลิลิตรตรงนี้คำตอบว่ามันเกิน 1,000 หรือยัง970 นี่มันเกิน 1,000 ไหมคะ ไม่มันแค่900เองใช่ไหมกับอีก70มันถึง 1,000 ไหมคะ ไม่ถึงเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนหน่วยไหมไม่ต้องก็ทำไมเลยตอบเลยตอบน้ำในแท้งมีปริมาตร294 ลิตรกับอีก970 มิลลิลิตร แค่นี้ โอเคนะ การบ้านอันนี้นักเรียนลอกไปนะคะ การบ้านหน้า132ค่ะ เปิดหน้า132อันนี้เราทำเนี่ย133ใช่ไหม เปิด132ค่ะ132ทำเหมือนครูไนท์เลย2ข้อไปดูเองว่าเขาเป็นการบวกการลบการคูณการหารโอเคนะ แต่อย่าลืมลอกอันนี้ไปด้วยลงไปหน้านี้นะ ลอกลงไปด้วยนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามได้เลยค่ะ